สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 23 เมษายน ปี 2024 เรามาดูผลฟุตบอลและฟุตซอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เกาหลีใต้เสมอกับคีร์กิสถาน 5-5 ญี่ปุ่นเสมอกับทาจิกิสถาน 1-1 อิหร่านเอาชนะคูเวต 4-0 และบาห์เรนก็แพ้กับอัฟกานิสถานไป 2-3 สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม C นะครับแชมป์กลุ่มก็เป็นทาจิกิสถานที่เก็บไป 5 คะแนน รองแชมป์กลุ่มก็เป็นคีร์กิสถานเก็บไป 5 คะแนนเช่นกันนะครับ ส่วนที่ 3 เป็นญี่ปุ่นเก็บไป 4 คะแนน และที่ 4 เป็นเกาหลีใต้ก็เก็บไป 1 คะแนน กลุ่มนี้ทาจิกิสถานกับคีร์กิสถานก็ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และกลุ่ม D แชมป์กลุ่มก็เป็นอิหร่านที่เก็บไปถึง 9 คะแนนเต็ม รองแชมป์กลุ่มเป็นอัฟกานิสถานเก็บไป 4 คะแนน ที่ 3 เป็นคูเวตก็เก็บไป 4 คะแนนเช่นกันนะครับ แต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเป็นรองอัฟกานิสถาน ส่วนที่ 4 เป็นบาห์เรนก็ไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลยนะครับ กลุ่มนี้อิหร่านกับอัฟกานิสถานก็ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับอิรัก ทาจิกิสถานจะพบกับอัฟกานิสถาน อุซเบกิสถานจะพบกับเวียดนาม และอิหร่านจะพบกับคีร์กิสถานนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลU23 ชิงแชมป์เอเชียกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ญี่ปุ่นแพ้กับเกาหลีใต้ 0-1 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แพ้กับจีน 1-2 ทีมชาติไทยแพ้กับทาจิกิสถาน 0-1 และซาอุดิอาระเบียก็แพ้กับอิรักไป 1-2 สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม B นะครับ แชมป์กลุ่มก็เป็นเกาหลีใต้ที่เก็บไป 9 คะแนนเต็ม รองแชมป์กลุ่มเป็นญี่ปุ่นเก็บไป 6 คะแนน ที่ 3 เป็นจีนเก็บไป 3 คะแนน และที่ 4 เป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลยนะครับ กลุ่มนี้เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย และกลุ่ม C แชมป์กลุ่มก็เป็นอิรักที่เก็บไป 6 คะแนน รองแชมป์กลุ่มเป็นซาอุดิอาระเบียก็เก็บไป 6 คะแนน ที่ 3 เป็นทาจิกิสถานเก็บไป 3 คะแนน และที่ 4 เป็นทีมชาติไทยก็เก็บไป 3 คะแนน กลุ่มนี้อิรักกับซาอุดิอาระเบียก็ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนทาจิกิสถานกับทีมชาติไทยก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 44 มิดเดิลสโบรแพ้กับลีดยูไนเต็ดไป 3-4 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ลีดยูไนเต็ดอยู่ที่ 2 มีอยู่ 90 คะแนน ส่วนมิดเดิลสโบรที่ 9 ก็มีอยู่ 63 คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 33 โรม่าแพ้กับโบโลญญาไป 1-3 และเอซีมิลานก็แพ้กับอินเตอร์มิลานไป 1-2 สรุปตารางคะแนนตอนนี้นะครับที่ 1 ก็เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 86 คะแนน มีแต้มหนีห่างอันดับที่ 2 อย่างเอซีมิลานอยู่ที่ 17 คะแนนทำให้อินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในปีนี้ไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่ 2 อย่างเอซีมิลานตอนนี้ก็มีอยู่ 69 คะแนน ที่ 3 เป็นยูเวนตุสมีอยู่ 64 คะแนน ที่ 4 เป็นโบโลญญามีอยู่ 62 คะแนน และที่ 5 เป็นโรม่าก็มีอยู่ 55 คะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 32 เซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมายอร์กาไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เซบีย่าอยู่ที่ 12 มีอยู่ 37 คะแนน ส่วนเรอัลมายอร์กาอยู่ที่ 16 ก็มีอยู่ 31 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 33 ซีวัสปอร์เสมอกับเฟเนเบเช่ไป 2-2 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เฟเนเบเช่อยู่ที่ 2 มีอยู่ 86 คะแนน ส่วนซีวัสปอร์อยู่ที่ 10 ก็มีอยู่ 45 คะแนน และผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 30 ฟาเลนเซ่แพ้กับเบนฟิก้าไป 1-3 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เบนฟิก้าอยู่ที่ 2 มีอยู่ 73 คะแนน ส่วนฟาเลนเซ่อยู่ที่ 10 ก็มีอยู่ 31 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ